สวัสดีครับ 大家好 ยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ 大家好
BC-BAT
BC-BAT Online Class ค่ะ
Online Class ครับผม วันนี้มาพบกับ
นางสาววริศราภักดีวัน หรือว่าถางเหล่าซือค่ะและ
และ นายเทียนฉายโพธิครูประเสริฐนะครับ หรือเรียกว่าชิวเหล่าซือครับผม วันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรครับ
วันนี้เรามาเรียนเรื่องวันเดือนปีในภาษาจีนกันค่ะ หรือที่เราเรียกว่า
我的日期นะครับผมบทนี้นะครับ我的日期นะครับ我的日期ก็คือวันนี้นะครับเป็นวันที่เป็นภาษาจีนรูปแบบของคนจีนเลยนะครับ เรามาดูคำศัพท์กันดีกว่าครับ
ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูเชิงสือนะคะ หรือว่าคำศัพท์กันค่ะสำหรับในคำแรกนะคะ อ่านออกเสียงว่าเหนียน
เหนียนนะครับ มีความหมายออกเสียงว่า แปลว่าปีนะครับ ผมเหนียนแปลว่าปีนะครับ
ค่ะคำต่อมานะคะเย่
ครับผมเย่นะครับเย่มีความหมายแปลว่าเดือนนะครับผมเดือนนะครับเย่ครับ
ค่ะ และคำต่อมาค่ะ รื่หรือว่าเห่าค่ะ
คำถัดไปนะครับรื่อหรือว่าห้าวนะครับ มีความหมายโดยรวมว่าวันนั่นเองครับ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยครับ
ค่ะ และคำต่อมานะคะซิงชี
ซิงชีนะครับ แปลว่าสัปดาห์นะครับซิงชีสัปดาห์ครับ
ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ในการใช้วันเดือนปีว่ามีวิธีการพูดว่ายังไงกันบ้างค่ะ
ครับผมตัวอย่างการใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนจีนนะครับเขาจะใช้ปีเดือน และก็วันนำหน้านะครับ ปีจะใช้เป็นคศนะครับ ของเราเราจะใช้พศใช่ไหมครับ อย่างปีนี้ 2023 2023年เดือน 3 ใช่ไหมครับ มีนาคม三月แล้วก็ตามด้วยวันนะครับผม二十三号ครับผมแปลว่าวันหรือจะใช้คำว่า二十三日ก็ได้ครับผม
ทุกคนทราบไหมคะว่าวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ในภาษาจีนเนี่ยมีวิธีการพูดว่ายังไงบ้างนะคะ เรามาดูวันแรกกันเลยกันดีกว่าค่ะ เราซื้อเทียนฉาย
ครับผมวันแรกนะครับผมซิงชีแปลว่าสัปดาห์ใช่ไหมครับบวกเติมวันไปอย่างวันอาทิตย์ก็ซิงชีเทียนหรือจะใช้คำว่าซิงชีรื่อก็ได้นะครับแปลว่าวันอาทิตย์ครับผม
ค่ะ วันจันทร์นะคะ ชิงชีอี อีกทีหนึ่งนะคะ ชิงชีอี
ครับผมวันอังคารนะครับซิงชีเออนะครับซิงชีเออนะครับ
ค่ะ แล้ววันพุธค่ะ ชิงชีซาน ชิงชีซาน
ครับผมวันพุธนะครับวันพฤหัสนะครับผมซิงชี四星期四นะครับ
ค่ะ ถัดมาค่ะ วันศุกร์ค่ะ ชิงชีอู่ ชิงชีอู่ ให้ทุกคนอ่านออกเสียงตามเหล่าซือไปพร้อมๆกันนะคะ วันถัดมาค่ะเหล่าซือเทียนฉาย
ครับผมวันเสาร์นะครับผมออกเสียงว่าซิงชีลิ่วซิงชีลิ่วนะครับวันเสาร์นะครับ ก็เราจะได้ความรู้มากมายนะครับในส่วนของการใช้วันที่นะครับอ่านในรูปแบบของชาวจีนนะครับเราจะเริ่มจากทบทวนนะครับปีเดือนแล้วก็ตามด้วยวันนะครับผมก็จะสลับกับบ้านเราใช่ไหมครับโดยสิ้นเชิงเลยและก็จะใช้คศนำหน้านะครับเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับแล้ววันนี้เซียเซียครับใจเจียนครับ
ใจเจียนค่ะ